ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือว่าใครที่อยากดูแลสุขภาพต้องห้ามพลาดเลยค่ะ กับ HEVISURE GOLD ตัวนี้นะคะเขาเป็นนมธัญพืชโปรตีนจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ระดับพรีเมียมรายแรกนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาผ่านมาตรฐานอย.ซึ่งเขาผลิตมาสำหรับผู้ป่วยเบาหวานโดยเฉพาะบอกเลยนะคะว่าเป็นอาหารเสริมที่ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานได้ดีมากทานได้แบบไม่ต้องอดอาหารเลยค่ะมีส่วนประกอบหลักเป็นโปรตีนจากพืชทั้งถั่วและพืชถึง สิบเอ็ด ชนิดที่เป็นแหล่งวิตามินแร่ธาตุไขมันที่มีประโยชน์มีโอเมก้าสามและหกช่วยลดหลอดเลือดพร้อมทั้งบำรุงหัวใจและหลอดเลือดให้แข็งแรงที่สำคัญมีอินซูเมตซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ช่วยควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดของเราให้คงที่และอยู่ในระดับที่ปลอดภัยลดไขมันและยังช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อชงง่ายดื่มง่ายกลิ่นก็หอมมากค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าหลังจากที่เราดื่มติดต่อกันเป็นเวลา สี่ สัปดาห์เนี่ยเขาจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ห้าถึงหก มิลลิโมลต่อลิตรป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานไม่อ่อนเพลียไม่เหนื่อยง่ายทั้งอาการมือเท้าชาปัสสาวะบ่อยนอนไม่หลับตาพร่ามัวก็ดีขึ้นตัวนี้เขาจะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานเติมเต็มสารอาหารฟื้นฟูและซ่อมแซมร่างกายช่วยให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้นเหมาะมากสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตโรคหัวใจนะคะหรือใครที่อยากดูแลสุขภาพแนะนำ HEVISURE GOLD สีทองกระป๋องนี้ดีมากค่ะ